มาถึง
นี่
วัดอาฮงศิลาวาสนะครับ
โอ้ย
จังหวัดบึงกาฬแล้ว
แล้วก็น้ำท่วม
พี่น้องดูข้างหน้านะครับ
ขุนเขาสายหมอก แม่น้ำโขง
ฮะ
รอคอยพี่น้องอยู่นะครับ
แล้วน้ำกระเทือนถนนนิดหน่อย
ฝนตกมา น้ำท่วมเลย
เป็นผลของพายุมังคุด
คือดักปลา
ตอนนี้มันมันไม่ตกก็นะว่าโชคดีของเราครับ มันไปทางภาคเหนือแล้ว
เราเข้าถูกวัดเหรอวะ
อาหงชม
ถูกครับถูกครับพี่
เนี่ยวัด ประตูซ้ายขวา
เห็นมันคล้ายๆรีสอร์ทเลย
ครับผมคล้ายๆนะครับผมก็ว่าใช่นะ
อาหงแม่โขง เลี้ยวขวา
ขวา
อ๋อโอ้ยตรงนี้เจ๋งว่ะ
เฮ้ยหรือวัดอยู่ซ้ายกว่า
เออวัด
อยู่ซ้ายอ่ะ
โอ้ยไอ้ตรงนี้
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
มุมนี้กันดีวะ มุมนี้ทางจับว่ะ โอ้ยตรงนี้
อ๋อมีศาลาริมน้ำด้วย
โอ้โหตรงนี้แม่งจับเยอะ
โอ้พี่น้องมาดูวิวตรงนี้นะครับ
เอออันนี้เดี๋ยวก่อนนะสร้างถวายโดยนี่ของวัดนะ
วัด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 
เออ เอาครับพี่น้อง จะบำรุงสักห้องไหมครับ ถ้ามีสาวๆมาด้วยจะบำรุงสักห้องเนี่ย
เปิดแดด
เออแม่บรรยากาศดีว่ะ เอากล้องกล้องครับกล้องทำงานหน่อย โลโต้บอกจะได้ฟักกล้องมาฟักก่อนเลยเดี๋ยว
ต้องต้อง
โต้
ต้อง
เดี๋ยวไม่ได้ฟัก
โอ้ยน้ำไหลแรงเนาะ
นี่มีมีเรือด้วย
อืม มีซับเจ็ต
มีซอก
แม่ วัดอาฮงศิลาวาสบึงกาฬนะครับจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดของประเทศไทย ยามสายอยู่ริมน้ำโขงนะครับพี่น้องมาดูกัน
โอ้ซับเจ็ตมาไว
โอ้โห น้ำไหลค่อนข้างเชี่ยวนะครับ
เที่ยวทำเที่ยว
ก็มีเห็นไหมฮะ
เอากล้องมาถ่าย
มีชาวประมงด้วย เขากำลังดักปลานะ น่าน่าเห็นไหม เขาพยายามดักปลาอยู่ มองไปฝั่งสปป.ลาวนะครับ ขุนเขาเบื้องหน้าไกลๆมี หมอกปกคลุมนะครับ
พัดลิงไปอย่างนั้นเนี่ย เป็นเราแม่งเสียวเหมือนเล่นเซิร์ฟเลยว่ะ
ชำนาญมากเนาะ ชำนาญจริงๆไง ยืนได้น้ำก็พาไปนู่น
คือพายกลับ
สุดยอด